สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map เอ่อ ตั้งแคมป์กับเพื่อนแล้ว โอ้ย รถดิฟ โอ้โหย นี่ตั้งค่ารถ มันตั้งค่ารถได้หรือเปล่าเนี่ยทำไมรถเพื่อนเมื่อกี้มันดิฟจังอะ แล้วเดินถอยหลังด้วย อ่ะ วิ่งถอยหลัง โอ้โห นี่มันนักขับรถถอยหลัง โอ้โอ้ย จะชน ว้าว เอาไม่ชนนะ เย่ โอ้ยโอ้ยอู้อุ้ย เอ่อ ไปไหนต่อ โอเค ขับรถถอยหลังอีกแล้ว โอ้ย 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 แหลกแหลก ผมว่าระหว่างเดินทางนี่มันต้องมีหมีแน่นอน ผมต้อง ผมต้องเอา เอา เอ่อ เอานี่มา เปิดสเปรย์กำจัดหมี เอ้ย ไม่ใช่กำจัด สเปรย์ไล่หมี ใช่ทางนี้เหรอ เอ่อ เกิดอะไรขึ้น อันนี้แหลกหรือว่า เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือทำไมไม่ไปอ่ะ คืออันนี้คือรถไม่ไป เออ แน่นอน ไม่ปกติ นั่นไง ว่าแล้วไม่ปกติ เอา อ๋อ คือ นึกว่าจะถอยหลังขึ้น สรุปถอยหลังขึ้น หรือว่า โอเค ถอยหลังขึ้นซะด้วย อ๋อ ไม่ใช่ ไปทางนี้ ทางนั้นนี่มันไปยากนะ แต่ทางเมื่อกี้ก็น่าจะยากเหมือนกัน ถอยหลังขึ้น <laughs> เฮ้ย ทำไมครั้งที่แล้วคือตอนที่ผมมาเล่นนอกรอบนี่คือ มันขึ้นยากมากเลยนะ แต่ทำไมครั้งนี้คือถอยหลังขึ้นมันขึ้นได้ โอเคไม่ได้ เฮ้อ ถ้าแบบนี้จะเดินดีไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โอ้ย ชนไปหนึ่งที เอ้ย อุ้ย อู้ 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 ว้าว มีทะเลด้วย เอ้ย ไม่ใช่ทะเล ทะเลสาบ ตรงนี้ผมเคยมาอยู่นะ เคยมาตอนที่ผมไปเจอ ผมมาตั้งแคมป์ตรงนี้คนเดียว แล้วมีคนมาตั้งแคมป์ด้วยเนี่ย โอ้โห ที่เดียวกันด้วย ว้าว วิวสวยนะเนี่ย นี่เต็นท์ใหม่ เก็บเงินนานมากกว่าจะได้มา <laughs> เต็นท์ใหม่เป็นยังไง อ่า แน่นอนว่าต้องวางอันนี้ด้วย เพื่อเป็นการเก็บเงิน ดูสิ เงินเหลือแปดบาทเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีเต็นท์ใหม่เหมือนกันน่ะ เออ คือจะไปไหน หรือว่าอะไร หรือว่าให้ใช้เต็นท์เดิม อ๋อ ตั้งไกลๆ แต่ข้างในนี่มันไม่มีพื้นน่ะ ต้องปูพรมเอาเอง นี่ พรม พรมเล็กนิดเดียว เพราะว่าข้างในไม่ต้องปูพรมดีกว่า มาปูพรมข้างนอก แล้วทำไมแถวนี้หญ้ามันเยอะจังเนี่ย ปูพรมข้างในดีกว่านะ คือตอนเนี้ยผมไม่ค่อยมีของตกแต่งอะไรมากนัก ก็เลยไม่ค่อย บ้านข้างในมันเลยไม่ค่อยสวย คือข้างนอกดูดีนะ แต่ข้างในอะ <laughs> ข้างในไม่มีอะไรเลยอะ แถมข้างในนี่ไม่มีเตียงใช้ถุงนอน ถุงนอนกลับหัวด้วยเนี่ย เอาสเปรย์หมีออกก่อน ครั้งนี้จัดแบบใหม่ โอ้โห มีรั้วแค่อันเดียว บ้านมันไม่ค่อยสวยอะ พอเอาของตกแต่งนิดนึงมาตกแต่งอะ เอ๊ะ มันไม่ใช่บ้านนี่นะ มันคือเต็นท์ ผมคิดว่าเพื่อนผมนี่ตกแต่งตกแต่งได้ค่อนข้างที่จะดูดีนะ แล้วก็อันนี้ของใหม่โคมไฟลาวา แต่มันไม่ใช่ลาวา มันดูยังไงมันก็หิ่งห้อยอะ โคมไฟลาวาไว้ตรงนี้ดีกว่า โต๊ะเป็นดอกไม้ แล้วก็เอานี้ อันนี้ แล้วก็นี้ โอ้ย ทำไมมัน เดี๋ยวมันมืด เดี๋ยวมันสว่างเนี่ย โอเค นั่งได้ปกติ ต่อไปสุดท้าย แท่งไฟ เออ <laughs> มีของตกแต่งแค่เนี้ย แต่ข้างในยังถือว่ายังดูดีอยู่ เอาเฮ้ย ทำไมผม นี่ไง กว่าจะเอาผมขึ้นได้ โคมไฟเอาไว้ตรงนี้ พรม เอาไว้ตรงไหนดี แต่เอาเก้าอี้มาก่อน อ่ะ พรมนี่ผมจะเอาไว้ตรงไหนดีนะ อืม แต่ผมคิดว่าผมตรงนี้มันดูแปลกๆ ผมว่าผมเอาไม่ เอาพรมไปไว้ตรงไหนดีเนี่ย เออ เอาพรมไปไว้ตรง เอาไว้ที่เดิมแหละ <laughs> ไม่ไม่ใช่ที่เดิมนี่นะ เอาจะลบเป็น เอ๊ะ จะลบผมไม่ใช่ลบเต็น อ่ะ <laughs> อย่างน้อยมันก็ยังดูดีกว่าแบบเมื่อกี้นะเอานี่ มาวางตรงนี้ แล้วก็ บ้าน มีของตกแต่งเพิ่มไหมเนี่ย ผมว่ามันควรมีของตกแต่งเพิ่มนะ ผมคิดว่าข้างในนี้มันควรทำให้มันเหมือนเป็นบ้าน ฉะนั้น ผม คิดก่อนว่าอนาคตนี่ผมต้อง ตกแต่งให้ข้างในมันมีอะไรบ้าง ผมคิดว่าอย่างแรกข้างในมันต้องมีพรมให้หมด ซึ่งพรมที่ผมใช้จะเป็นพรมอันนี้ ต่อไป ก็จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนก็ เอาเป็นเตียงนอน นี่ไง เตียงนอนมีแค่เดียวอยู่ละ แล้วก็มีโซฟาสีน้ำเงิน เอ๊ะ เอาโซฟานี้ดีกว่า อัน อันนี้ถูกกว่า เอ๊ะ เอาโซฟาน้ำเงินดีกว่า แล้วก็ต่อไป เอาลิ้นชัก โต๊ะแบบนี้ แล้วก็ อะไรอีกดี ก็ น่าจะแค่นี้ ส่วนข้างนอกนี่น่าจะเป็นเอาต้นไม้ แล้วก็พวกบ่อน้ำ โอเค ดูของเพื่อนหน่อยสิ นี่ผมไม่คือผมไม่คิดนะว่า คือตอนแรกผมคิดว่าอันเต็นท์อันเนี้ยมันจะใหญ่กว่านี้นะ ที่แท้มันอันเล็กแค่เนี้ย แต่มันก็ไม่ถือว่าเล็กนะ ว้าว เพื่อนผมตกแต่งดูดีนะเนี่ย เตียงนอนตรงนี้มีลิ้นชักด้วย โห ยังกับโรงแรม นี่คือเต็นท์หรือว่าโรงแรมเนี่ย โรงแรมระดับ เอ่อ สักสองดาว แต่คือสภาพเต็นท์ข้างนอกของผมดูดีแต่ข้างในอะ ข้างใน ข้างในนึกว่าตั้งเต็นท์ในเต็นท์ เอ๊ะ ตั้งแคมป์ในเต็นท์ ใช่ ตั้งแคมป์ในเต็นท์เนี่ย เดี๋ยวผมหาเก้าอี้ดีกว่า เก้าอี้ อยากได้เก้าอี้แบบของเพื่อน เดี๋ยวมันมีส้วมด้วยเหรอ คือเอาส้วมมาทำไมอ่ะ หรือว่า เอาไปตกแต่งใส่บ้านอันนั้นอ่ะ อ๋อนี่ไง โต๊ะโซฟา เอ๊ะ โซฟ ที่นั่งแบบโซฟา แต่ผมว่ามันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ที่นั่งแบบนั้น แบบนี้ไม่เอา เอาแบบไหนดีเนี่ย อ่า นี่ไง แบบนี้ถูกใจ ผมชอบแบบสไตล์โมเดิร์นธรรมดา พิมพ์อะไร อ๋อไม่ได้พิมพ์ <laughs> มีของตกแต่งแค่เนี้ย รั้วก็ยังซื้อไม่ได้ ท่อนไม้เดียวก็ซื้อได้อยู่ ถังขยะ แผ่นไม้ อันนี้ โต๊ะแบบเนี้ย โต๊ะพลาสติกถูกกว่าโต๊ะไม้ เอ้ยมันไม่ใช่โต๊ะพลาสติก มันโต๊ะผ้า เอ้ยไม่ใช่โต๊ะเก้าอี้ <laughs> พูดผิดบ่อยจังเลย ระเบิดไปหนึ่งที และดูหน่อยว่าจะซื้ออะไรได้บ้าง อืม ซื้อไม่ได้ ผมคิดว่าอย่างแรกคือผมหาเงินเก็บเงินซื้อเตียงดีกว่า เตียงราคากี่บาทเนี่ย เอ้ยมันไม่ใช่บาทมันคือดอลลาร์ สามร้อยดอลลาร์เลยเหรอ เป้าหมายต่อไป เต็นท์ต่อไปที่ผมอยากได้ มันไม่ใช่เต็นท์แล้ว เพราะว่าเต็นท์ต่อไป บอกไม่ใช่เต็นท์ก็ยังบอกว่าเต็นท์อยู่ มันก็คือเต็นท์นี้ ไม่ ไม่ใช่เต็นท์ <laughs> ไม่ ไม่ใช่เต็นท์ ก็ ผมก็บอกพูดอยู่ว่าไม่ใช่เต็นท์สุดท้ายก็บอกว่าเต็นท์ มันคือ อ่า บ้านไม้ ผมอยากได้แต่ราคามันมากกว่าอันนี้สองเท่าเลย ผมว่าผมซื้อบ้านปราสาทก่อนดีกว่านะ ไม่ใช่บ้านปราสาทเต็นท์ปราสาท อันนี้มันก็ปราสาทเหมือนกันแต่ชอบผมชอบปราสาทอันนี้กว่า แต่อย่างแรกคือตอนเนี้ยผมต้องหาซื้อของตกแต่งก่อน ของตกแต่งโคมไฟนี้ไม่เอา ผมชอบโคมไฟนี้ แต่ราคาแพงมาก น้ำพุ น้ำพุนี่มัน <laughs> คือของตกแต่งหลังๆนี่มันอลังการมากเลยนะ อันเนี้ยคือหนึ่งพันอะ หนึ่งพันเลยนะ คือแบบ หนึ่งพันนี่มันแพงกว่าเต็นท์อีกนะ เนี่ย มันแพงกว่าเต็นท์อันนี้อีกอะ <laughs> รักโลกซื้อถังขยะ ผมต้องเพิ่มรั้วหน่อย เอาวันถัดไปได้เงินมาด้วย แต่ก็ยังเพิ่มซื้อรั้วเพิ่มอีกไม่ได้ ได้แค่รั้วเดียว <laughs> รั้ว เฮ้อ ของตกแต่งน้อยมากเลย อันนี้ผมจำได้นะว่ามันเปิดได้หรือเปล่า อ่านี่เปิดได้ด้วย เปิดให้หมดเลยดีกว่า เยี่ยม ผมคิดว่าบ้าน เอ้ยไม่ใช่บ้าน เต็นท์หลังนี้มันดูมีประตูเยอะมากอะ มีประตูสามอันเลยอะ มีเงินอยู่ร้อยสี่ ซื้อโต๊ะเพิ่มไม่ดีอะ เอ่อ มันมีโต๊ะอันอื่นที่ดูดีกว่าโต๊ะอันนี้ไหม ดูแล้ว นี่ไง โต๊ะอันนี้ ผมว่าเอาโต๊ะนี้มาใส่ไว้ในบ้านดีกว่านะ มันดูดี สองร้อยสามสิบบาทเลยเหรอ มีตู้เย็นด้วย โห เอ๊ะ แต่เอาตู้เย็นมายังไงอ่ะ มันไม่มีปลั๊กไฟนะ งงอ่ะ อ๋อ ฝากรถ เอ่อ ดอเด็กอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว ทำไมดอเด็กมันหายากยังเนี่ย ได้ สุดท้ายก็มาพิมพ์อันนี้อยู่ดี เอาทำไมมันมีแตกสละไออะ ดอเด็กหายไปไหน โอ้โห แล้วเอารถมาไว้ในบ้านเลย เอ๊ะ แต่มันเข้าได้ด้วยเหรอ มันติดอะ ทางเข้าเล็กไป ทางเข้าเล็กไปอะ ทางเข้ามันไม่ได้เล็กไปนะ คือมัน มันแค่แบบ เรียกว่า มันมี มันมีฉลับขึ้นมานิดนึง อือ เอารถออกไม่ได้ด้วย โห คือทางเข้ามันใหญ่อะ พอเข้าได้ แต่คืออันตรงเนี้ย มันมีอันตรงฉลับตรงนี้อยู่ รถมันเข้าไม่ได้ เอามาขวางหน้าบ้านเนี่ย แล้วเพื่อนผมไปไหนเนี่ย บ่อน้ำนี้น่าจะมีปลา ผมตกปลาเพิ่มเงินดีกว่า ตกปลาธรรมดาโลกไม่จำนี่ไง ปลาเพียบเลย มาตกตรงนี้ดีกว่า ผมต้อง เอา ลงไปในน้ำด้วย เพราะว่าข้างบนมันมองไม่เห็นปลา ถ้าลองปรับกราฟิกสุดนี่มันจะเห็นปลาไหมเนี่ย โอ้ย แหลก แหลกมาก เออ โอ้โห ภาพ ไม่เห็นปลา ภาพตอนปรับสุดนี่สวยมากเลยอะ เอ๊ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมปรับลงหรือเปล่า โอเค ปรับลง เออ แล้วทำไม มัน มัน มันไปถึงตรงนั้นเลยอะ เออ แล้วปลาหายไปไหน ปลาอยู่ตรงนั้น มาตกเยี่ยม กินเบ็ดเลย อือ ได้มาแล้ว ห้า ห้ามาร์ชเมลโล่ เอาทำไมตกไม่ได้ เอ้ย แหลกเหรอ เอ่อ คือ อ้าว เอ้อ โอเค โชคดี นึกว่าจะเด้งออก กำลังจะพูดเลยว่าอีกไม่นานคงจะเด้งออกแล้ว โชคดีที่ไม่เด้งออก ปลามากินเบ็ดเร็ว โอ้โห แล้ววินเข้าตามมาด้วย ปลาน่าจะอยู่แถวตรงนี้ เออ อยู่มากินเร็ว ไม่สนใจเลย ผมว่าผมซูมให้มันเข้าไปใกล้ๆนะ โอ้โห ซูมสุดได้แค่นี้ ลงไปตกในน้ำเลยดีกว่า ฝนตกด้วย แล้วปลาตัวใหญ่มากเลยอะ เอาเฮ้ย แล้วปลาไปไหนอะ ทำไมคลิปนี้มันมีแต่คำว่าปลาเนี่ย เนี่ย มาแล้ว ปลาตัวใหญ่กว่าคนอีก ปลา ปลา อันนี้คือปลาแบบปลาหมอคางดำเปล่าเนี่ย เอ๊ะ แต่ปลาหมอคางดำมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ น่าจะปลา ปลาเก๋า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า มา ปลาเบ็ดไปที อ่ะ กินเลย กินเบ็ดเลย เยี่ยม อืม ปลา เมื่อกี้เหมือนปลาตัวเขียวๆนะ ปลาเน่าหรือเปล่า แล้วนั่นใครอ่ะ ยังไม่ได้อะ คือปลาเข้ามาหาเขา อู้ อ้า เฮ้ย ปลา ปลาจะกินผม มา ตกปลาตัวนี้ปิดคลิปเลยแล้วกัน โอ้ย ตกไม่ได้ โอเค ช่างละ โอเค งั้นถ้าท่านชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย